ค่ะช่วงนี้มาติดตามคดีดังในเมืองคอนกันมั่งค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8ได้เดินทางลงพื้นที่ติดตามคดีเสียแป้งด้วยตัวเองค่ะแล้วก็กรมราชทัณฑ์ตอนนี้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงค่ะ ความคืบหน้าในการติดตามคดีการหลบหนีของนายชวลิตทองดวงหรือว่าเสียแป้งนาโนดนักโทษคดีอุกฉกรรจ์ที่ถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชได้หลบหนีในตอนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรภาค 8กองบังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชและสืบสวนสถานีตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชก็ได้เร่งติดตามคดีอย่างต่อเนื่องค่ะจนตอนนี้ได้ยื่นข้ออนุมัติหมายจับผู้ที่ช่วยการหลบหนีในข้อหารวมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่3คนขึ้นไปช่วยเหลือผู้ต้องขังให้หลบหนีไประหว่างที่ถูกคุมขังตามอำนาจของศาลเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ผู้มีอำนาจควบคุมตามกฎหมายส่วนนายชวลิตหรือเสียแป้งเนี่ยค่ะได้ถูกออกหมายจับไปแล้วในข้อหาหลบหนีการถูกคุมขังตามอำนาจของศาลในระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงานโดยพลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8ท่านก็ได้เดินทางมาติดตามคดีด้วยตัวเองและได้เรียกเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนที่เกี่ยวข้องข่าวรายงานการสืบสวนค่ะ
ปันปลื้อกันแล้วแต่นะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาได้รับข้อมูลจากผู้ที่เกี่ยวข้องทางคดีรายหนึ่งนะครับระบุว่าขณะนี้กรมราชทัณฑ์ได้ สั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วโดยคณะกรรมการจากกรมราชทัณฑ์จะเข้าสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับตั้งแต่เรื่องการนำตัวนายชวลิตนี้ออกมาจากเรือนจำนะครับนอกจากนั้นกรรมการสอบข้อเท็จจริงของราชทัณฑ์ก็จะต้องสอบคุณหมอ และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในโรงพยาบาลมหาราชด้วยนะครับเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงว่าในวันที่10นั้นเจ้าหน้าที่ได้โทรศัพท์แจ้งเลื่อนนัดไปที่เรือนจำแล้วไม่แล้วแจ้งเลื่อนนัดแล้วทำไมถึงยังพาตัวนายชวลิตมาได้เลยนะครับใครเป็นผู้สั่งการในการนำออกมาใครเป็นผู้ควบคุมแต่ว่าก่อนหน้านั้น นายชวลิตนี่ก็ถูกนำออกมาแล้วกี่หนนะครับมีความพยายามพันนี้แล้วไม่แล้วก็ประเด็นนี้เนี่ยก็จะสามารถนำไปสู่การไขปมเงินงำความสะดวกในการลบหนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นประเด็นเตตอนนี้เกี่ยวเนื่องไปหลายจังหวัดแล้วนะเพราะว่าเริ่มเตะคอนก็จริงแต่ว่าตอนนี้ปัดลุงก็ยัง
ไปถึงพัทลุงค่ะ
สตูลก็ไปแล้วนะครับก็ต้องติดตามกันนะครับนอกจาก